กระบวนการที่เป็นการจัดเรียงนะครับในส่วน จัดเรียงชิ้นงานนะครับอย่างเช่นกล่องนะครับขึ้นพาเลทนะครับ จะตัว handling อาจจะใช้เป็นตัว pick and place นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ผมได้แสดงตัวอย่างในส่วนที่ 1 ก็เป็นเรื่องของการเอาชิ้นเอากล่องเนี่ยมาใส่ในตัวของตัวพาเลทนะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็จะใช้ตัว conveyor ตัว conveyor ร่วมกับตัว robot นะครับ ในการที่จะย้ายชิ้นงานนะครับจากตัว พาเลทเนี่ย มาไว้อีกสายพานลำเลียงอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังตัวของ ตัว warehouse นะฮะนี่เป็น automatic warehouse นะครับจะเป็น ลักษณะของ high bay นะ ในส่วนของการทำ simulation เนี่ยเราก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นตัว camera fly นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ แสดงมุมมองในเรื่องของการ เมื่อจะอธิบายนะครับก็จะมีมุมกล้องที่เป็นลักษณะของ Camera Fly เป็นมุมกล้องสวยๆครับให้ ช่วยในการนำเสนอ ในส่วนของเมื่อตัว palette นะครับแยกมานะครับมาก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดเก็บดังภาพนี้นะฮะ ก็จะมีตัว อุปกรณ์ที่เป็น Palletizer นะครับในการจัดเรียงนะครับตัว palette เมื่อ จัดเรียงเรียบร้อยได้ตามจำนวนนะครับตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็ จะได้นำย้ายออกไปนะครับเพื่อ จริงๆถ้าเป็นในกระบวนการผลิตก็คือจะนำส่วนนี้กลับมา วนกลับมาใช้โดยตัว stacker นะครับหรือตัว โฟล์คลิฟต์ก็ตาม นี่ก็จะทำให้เห็น มุมมองนะครับมุมมองเรื่องของ Layout นะครับในส่วนของกระบวนการที่เป็นการหยิบตัว ชิ้นงานนะครับเข้ามาวางในตัว pallet หรือว่าจะ unload ชิ้นงานจาก pallet เพื่อเข้าไปจัดเก็บในตัว warehouse ในตัว warehouse เองเราก็เป็นใช้ object มาตรฐานนะครับจะเป็น High Bay Warehouse แล้วก็รวมกับตัวจัดการในเรื่องของตัว จัดการตำแหน่งการวางตำแหน่ง ของตัว warehouse นะครับ ก็ แล้วก็บวกกับฟังก์ชันที่เป็น fly นะครับ Camera Fly ก็จะทำให้การ present เนี่ยมันดูลื่นไหลดู เข้าใจง่ายนะครับ ก็ ในส่วนของ Camera Fly ก็จะมีฟังก์ชันที่เอาไว้ว่าจะให้ตัวของ Camera เนี่ยมัน เคลื่อนที่ไปทางไหน หรือว่าจะให้หมุนรอบ จุดหมุนอะไรนะครับนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือตัวไฮไลท์มันก็จะเป็นตัว Palletizer นะครับเราก็จะจับโฟกัสอยู่ที่จุด Palletizer แล้วให้มันหมุนไปรอบๆเพื่อการที่จะช่วยในการอธิบาย เพื่อทำความเข้าใจว่าเนี่ยกระบวนการที่จะลงทุน ในการจะสร้างเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวของ Conveyor มี speed มีเรื่องของตัว Palletizer เองก็จะมีความสามารถในการที่จะจัดเก็บ ตามจำนวนที่ออกแบบไว้ ก็ถ้าจัดเก็บเต็มนะครับ ตัวของ Palletizer ก็จะทำงานร่วมกับตัว Conveyor เพื่อที่จะลำเลียงให้ตัว ก้อนของ Pallet ทั้งหมดนะครับเคลื่อนที่ออกไป เพื่อที่จะได้นำกลับมาใช้ใน กระบวนการถัดไปนะครับ ก็ในส่วนของตัวพาเลทเองนี่เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างนะครับ หรือว่าตัวชิ้นงานนะครับโดยใช้ไฟล์ CAD ที่เป็น ตัว CAD ที่เป็น JT นะครับหรือว่าจะเป็น Step หรือเป็น IGS ก็ตาม เรามาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ ในส่วนการจัดเก็บที่ Warehouse เองเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับจะตัดจัด type เป็น A B C D อะไรพวกนี้นะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเข้าไปวางหรือแม้กระทั่งกระบวนการที่จะนำชิ้นงานออกจากกระบวนการ ส่วนตัว robot เองก็ใช้ได้กับทุกค่ายทุกยี่ห้อ ก็เข้าไปกำหนด จอยการเคลื่อนที่ของมัน ตรงนี้เองก็เราก็ได้ง่ายๆคือเรื่องของจำนวนการผลิตต่อชั่วโมงนะครับหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรว่าตอนนี้ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ต่างๆก็จะเก็บค่าสถิติต่างๆไว้ในตัวของ อุปกรณ์นะครับ สามารถดึงออกมาแสดงในรูปของชาร์ตการทำงานต่างๆได้